สวัสดีนักเรียนวันนี้ครูรุตมีโจทย์ระดับประถมมาบ้างนะ อ่าเป็นโจทย์สนุกสนุก นะครับ ครูตั้งตั้งชื่อโจทย์ ตั้งชื่อคลิปนี้ว่า คิดอะไรไม่ออกบอกมิสเตอร์เคนะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกัน ถ้าคิดอะไรไม่ออกให้บอกมิสเตอร์เคมิสเตอร์เคจะช่วยได้ นักเรียนลองดูโจทย์ทำนองนี้นะครับ ยกตัวอย่างถ้า สี่ เอ็กซ์ เท่ากับ หก วาย เท่ากับ สาม แซด และ x บวก y บวก z เท่ากับ py จงหาค่า p นี่ นักเรียนจะ แก้ปัญหายังไงนะครับหรือ ถ้า a ส่วนสองเท่ากับ b ส่วนสามเท่ากับ c ส่วนสี่แล้วจงหาค่า สอง เอ บวก สาม บี ลบ สี่ ซี ทั้งหมดส่วน b หรือกำหนดให้ p บวก q บวก r บวก s เท่ากับหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ถ้า p บวกสามเท่ากับ q ลบสามเท่ากับ สาม อาร์ เท่ากับ s ลบ s ส่วนสาม จงหาว่าจำนวนใดมีค่ามากที่สุด นะโจทย์ทำนองนี้นะครับ ไม่ใช่การแก้สมการนะครับ ไม่ใช่การแก้สมการ อ่ะมาดูกัน เราจะเรียกว่าวิธี K method นะสังเกตว่าโจทย์ที่จะใช้เทคนิคได้นี้ได้นะครับนักเรียนมันต้องมีตัวแปรหลายๆตัวแปรเช่น สองสาม ตัวแปร และแต่ละตัวแปรนั้นมันเชื่อมความสัมพันธ์ด้วยเครื่องหมายเท่ากับ นะ โดยอาศัยหลักการว่าสมมติให้ค่าตัวแปรเหล่านั้นเนี่ยมีค่าเท่ากับ k แล้วก็จัดรูปแบบแต่ละพจน์ใหม่ให้มันติดอยู่ในรูป k แล้วนำไปแก้สมการหาสิ่งที่โจทย์ต้องการต่อไป นะนักเรียนต้องดูตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างแรกถ้า สี่ เอ็กซ์ เท่ากับ หก วาย เท่ากับ สาม แซด และ y เท่ากับ y บวก x บวก y บวก z เท่ากับ py จงหาค่า p นะครับ ให้คำตอบมาสี่ตัวเลือกก็คือกเท่ากับเก้าส่วนสามขเท่ากับเก้าส่วน เก้าส่วนสองขเท่ากับเก้าส่วนสี่คเท่ากับสามส่วนสองและงเท่ากับสามส่วนสี่ นะทำยังไงนะ เราจะกำหนดให้สิ่งที่โจทย์กำหนด เครื่องหมายเท่ากันเนี่ย เท่ากับ k นะถ้าเราเขียนอย่างนี้ความหมายก็คือ สี่ เอ็กซ์ เท่ากับ k หก วาย เท่ากับ k และ สาม แซด เท่ากับ k นะครับ สี่ สี่ x เท่ากับ k เพราะฉะนั้น x เท่ากับ k ส่วนสี่ y เท่ากับ k ส่วนหก แล้วก็ z เท่ากับ k ส่วนสาม เราจะเอา x y z ที่อยู่ในรูป k นี้เข้ามาแทนตัวนี้นะครับ ตัวแปร x y z ทั้งหมดจะถูกเปลี่ยนเป็นตัวแปร k แค่ตัวแปรเดียว แล้วเราก็จะหาค่า p ได้ นะแทน x ด้วย k ส่วนสี่ k ส่วนหก k ส่วนสาม นะครับ สี่ หก สาม หก อันนี้คอรนอคือสิบสอง เราก็จะเอาคอรนอคูณไปแต่ละตัว นะครับ ก็จะได้ สาม เค ตัวนี้คูณก็ได้ สอง เค ตัวนี้ก็ได้ สี่ เค ตัวนี้ก็ได้ สอง เค พี เพราะนั้นเนี่ยติด เป็นตัวแปร k ตัวเดียวแล้วนะครับ ตรงนี้บวกกันก็ เก้า เค นะครับ เท่ากับ สอง เค พี k ตัด k p เท่ากับ เก้าส่วนสอง ง่ายไหมครับ นะ ไม่ได้ยากอะไรนะครับ อันนี้คิดอะไรไม่ออกให้บอกมิสเตอร์ เค อันนี้ดูโจทย์ข้อต่อไป ถ้า a ส่วนสอง เท่ากับ b ส่วนสาม เท่ากับ c ส่วนสี่ แล้วจงหาค่า สอง เอ บวก สาม บี ลบ สี่ ซี ทั้งหมดส่วน b มีคำตอบให้ สี่ ตัวเลือกนะครับ วิธีทำก็จะคล้ายๆกันก็คือกำหนดให้ ตัวแปรแต่ละตัวที่เท่ากับเนี่ย เท่ากับ k นะความหมายก็คือ a ส่วนสอง เท่ากับ k b ส่วนสาม เท่ากับ k และ c ส่วนสี่ เท่ากับ k a ส่วนสอง เท่ากับ k เราก็จะได้ a เท่ากับ สอง เค ย้ายสองขึ้นมาคูณ b ส่วนสาม ก็เท่ากับ b ก็เท่ากับ สาม เค แล้วก็ c เท่ากับ สี่ เค เราเอาตัวแปร a b c ที่จุดอยู่ในรูป k นี้ มาแทนสิ่งที่โจทย์ ต้องการหา ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นตัวแปร k แค่ตัวแปรเดียว ก็จะหาค่าได้นะครับ แทนค่าโจทย์ลงมา สอง เอ เราจะแทน สอง เอ ด้วย สอง เค ก็จะเป็น สี่ เค นะครับ สาม บี ก็จะเป็น เก้า เค ลบ สี่ ซี ก็จะเป็นลบ สิบหก ซี นะครับ แล้วก็ตัวนี้ ตัวส่วนนี้ นะครับ เท่ากับลบสามนะครับ สิบหก อันนี้ก็คือ สิบ สิบสาม เค ลบ สิบหก เค เท่ากับลบ สาม เค นะครับ ลบ สาม เค ตัด เค ลบ สาม ตัดลบ สาม เท่ากับลบ หนึ่ง ก็ตอบข้อขอนะครับ อ่าข้อต่อไปนะครับ กำหนดให้ P Q R S นะครับบวกกันเท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ และ ถ้า P บวกสามเท่ากับ Q ลบสามเท่ากับ สาม อาร์ เท่ากับ S ส่วนสาม จำนวนใดมีค่ามากที่สุดระหว่าง P Q R S นะครับ อันนี้ก็ <coughs> ตัวแปรต่างๆเชื่อมโยงด้วยเครื่องหมายเท่ากับนะครับหลาย หลายตัวก็ต้องอาศัยมิสเตอร์ K มาตัวเป็นตัวช่วยนะ เราจะกำหนดให้ตัวเหล่านี้เท่ากับ K นะครับ นั่นก็คือ P บวกสามเท่ากับ K เพราะฉะนั้น P เท่ากับ K ลบสาม Q เท่ากับ K บวกสามแล้วก็ R เท่ากับ K ส่วนสาม S เท่ากับ สาม เค นะครับอันนี้ไม่ได้ยากอะไร เอาตัวเหล่านี้เข้าไปแทนในสิ่งที่โจทย์อยาก อยากได้นะครับ เพื่อหาว่าตัวไหนมากที่สุด แทนค่าลงไป P แทนด้วย K ลบสาม K บวกสาม K ส่วนสามแล้วก็ สาม เค ลบสามบวกลบสามบวกสามตัดกันไปตัวนี้เหลือ สอง เค นะครับ คูณสามตลอด สอง เค นี่คูณสามก็เป็น หก เค ตัวนี้คูณก็ได้ K เดียวตัวนี้ก็เป็น เก้า เค ตัวนี้ก็คูณร้อยให้คูณด้วยสามจุดตรงนี้จุดตรงกลางนี่ก็คือ เครื่องหมายคูณนะครับไม่ใช่จุดทศนิยมนะครับอยู่สูงไปอีกนิดนึง เราจะเขียนค้างอย่างนี้เราจะไม่คูณเป็นจำนวนเต็มๆเพื่อประโยชน์ในการคำนวณง่ายขึ้น ตัวนี้บวกกันเท่ากับ สิบหก เค เพราะฉะนั้น K ก็เอาสิบหกมาหารเทอมนี้นะครับ สิบหกหารตัวนี้ นะครับ ก็ได้ยี่สิบเจ็ด นะครับ ตัวนี้มันตัดตัวนี้ได้เก้า นะครับ เพราะฉะนั้นเอา K กลับเข้าไปแทนเพื่อที่จะหาว่าแต่ละจำนวนมีค่าเท่าไหร่นะ P ก็เท่ากับยี่สิบเจ็ดลบสาม P เท่ากับยี่สิบสี่ Q ก็เท่ากับยี่สิบเจ็ดบวกสามก็เท่ากับสามสิบ R เท่ากับ K ส่วนสามก็เท่ากับเก้าแล้วก็ตัวนี้ยี่สิบเจ็ดคูณสามก็แปดสิบเอ็ด เพราะฉะนั้น ตัวที่มากที่สุดก็เป็น S นี่เองแปดสิบเอ็ด นะครับ อันนี้ก็คือโจทย์ทำนอง ที่เราต้องหาใช้วิธี K method มาเป็นตัว ช่วยในการแก้ปัญหา มาดูโจทย์ข้อต่อไปอันนี้เป็นเรื่องของอัตราส่วนของจำนวนสามจำนวนแล้วนะครับ ถ้า ในวงเล็บ x บวก y ต่อ x บวก z ต่อ ไอ้ y บวก z ต่อ x บวก z เท่ากับอัตราส่วน ห้า ต่อ หก ต่อ แปด และ x บวก y บวก z เท่ากับ สิบเก้า แล้วจงหาค่า z นะโจทย์ทำนองนี้ต้องใช้วิธี K method นะครับอัตราส่วน ห้า ห้าส่วนหกส่วนแปดเนี่ยถ้าเราคูณด้วยตัวคงที่ อัตราส่วนนี้ก็ยังคงไม่เปลี่ยนแปลงเป็นอัตราส่วนที่เท่ากันนะครับเราก็จะเอาใส่ตัวนี้คูณ k เข้าไปนะครับก็จะเป็น ห้า เค หก เค และก็ แปด เค นะความหมายอย่างนี้ก็คือ x บวก y เท่ากับ ห้า เค หนึ่ง สมการ y บวก z เท่ากับ หก เค สมการที่สอง แล้วก็ x บวก z เท่ากับ แปด เค เป็นสมการที่สามนะครับเราจะสมการที่หนึ่ง สอง สามเนี่ยบวกกันหมดเลยนะครับจับบวกกันนะครับ x มีสองตัว y มีสองตัว z มีสองตัวให้ฝั่งขวามือก็เป็น ห้า เค หก เค เป็น สิบเอ็ด บวก แปด เป็น สิบเก้า เค นะครับตัวนี้ดึงสองออกไปข้างนอกนะครับเราก็จะได้สองคูณวงเล็บ x บวก y บวก z เท่ากับ สิบเก้า เค เทียบตรงนี้นะครับกับตรงนี้นะเอาตรงนี้ สิบเก้า เค นะครับตัวเนี้ยเท่ากับ สิบเก้าเพราะฉะนั้นเราก็แก้สมการได้ k เท่ากับ สอง นั่นเองนะครับเผอิญตรงนี้มันเป็น สิบเก้า นะครับเอาตัวนี้มาแทนในตัวนี้นะได้ k เท่ากับสองพอ k เท่ากับสองก็เอาไปแทนกลับในสมการที่หนึ่งได้ x บวก y เท่ากับห้าคูณสองเท่ากับสิบ x บวก y เท่ากับสิบก็เอาตัวนี้มาแทนตัวนี้อีกทีเพราะเรากำลังจะหาค่า z ตัวนี้เป็นสิบนั้นสิบบวก z เท่ากับสิบเก้าเพราะฉะนั้น z เท่ากับเก้านะครับก็ไม่ได้ยากอะไรอันนี้เป็นตัวอย่างเรื่องของอัตราส่วนสามตัวนะแล้วก็ให้ตัวเลขออกมาอัตราส่วนอย่างอัตราส่วนอย่างนี้แม้ว่าไม่ได้เชื่อมกันด้วยเครื่องหมายเท่ากับ หลายๆตัวแต่ความหมายมัน เป็นความหมายเดียวกันนั่นก็หมายความว่า x ตัวนี้เท่ากับห้า x ตัวนี้เท่ากับหก x ตัวนี้เท่ากับแปด ก็ต้องอาศัยมิสเตอร์ K เข้ามาช่วยแก้ปัญหา มาดูโจทย์ถัดไปเป็นอัตราส่วนอีกแล้วกำหนดให้ A ต่อ B ต่อ C เท่ากับสองต่อสามต่อห้าและ สาม เอ ลบ สอง บี บวก C เท่ากับสิบ จงหาค่า A บวก A บวก B A บวก B บวก C นะ ก็ให้ตัวเลือกมาขอไก่สามสิบห้าขอไข่สามสิบขอควายยี่สิบงองูสิบห้า วิธีทำก็เหมือนกับที่เราฝึกกันมานะครับ อัตราส่วน สอง สาม ห้าเนี่ยถ้าเราคูณ k ทุกตัวเนี่ยอัตราส่วนก็ยังคงที่ไม่เปลี่ยนแปลงเพราะเราคูณด้วยตัวเลขคงที่ นั่นก็หมายความว่า A เท่ากับ สอง เค B เท่ากับ สาม เค และ C เท่ากับ ห้า เค เอาตัวนี้ กลับเข้ามาแทนในสิ่งที่โจทย์นะตัวแปร A B C จะถูกเปลี่ยนเป็นตัวแปร K เพียงตัวแปรเดียวแล้วก็จะหา K ได้ หา K ได้ก็กลับมาแทนในแต่ละตัวนี้แล้วเราก็มาหาตัวนี้อีกครั้งหนึ่ง นะครับ หก เค ตัวนี้สองคูณสามก็ หก เค ตัวนี้ สี่ ห้า เค นะครับ ตัวนี้ตัดกันไป ห้า เค เท่ากับ สิบ เค เท่ากับสอง นะ พอ เค เท่ากับสอง เราก็จะได้ว่า A เท่ากับสี่ B เท่ากับหกและ C เท่ากับสิบ นี่ก็หวานหมูเลยโจทย์หาบวกกันธรรมดาก็ ยี่สิบ ตอบข้อคอ นะครับ อีกข้อหนึ่งนะถ้าเขียนให้อยู่ในรูปอย่างนี้ความจริงรูปนี้ กับรูป อย่างเงี้ย เหมือนกันนะครับเครื่องหมายจุดจุดสองจุดนี่ก็คือการหารกันนั่นเองนะ ก็ต้องอาศัยมิสเตอร์ K นะกำหนดให้ A ส่วน สี่ลบ A เท่ากับ B ส่วนเจ็ดลบ B และ C เท่ากับ เอ่อและเท่าเอ่อเท่ากับ C ส่วนสิบสามลบ C นะครับ และ A บวก B บวก C เท่ากับสิบหกจงหาค่า C ลบ B ลบ A โจทย์ทำนองนี้อาศัยมิสเตอร์ K อีกแล้วนะครับ จับเท่ากับ K เลยนะครับก็ทำมาทำนองเดียวกันตัวนี้ A ก็เท่ากับ K ย้ายสี่ลบ A ขึ้นมาคูณ นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกัน คล้ายๆกันนะครับ นักเรียนก็มาเปิดดูย้อนอีกที นะสุดท้าย ตัวแปร เอามาแทน ตัวแปร a b c นี่นะครับ มันก็จะอยู่แค่ตัวแปร k นะ k เท่ากับสอง แล้วก็ เอามาแทนกับ นะครับนักเรียนก็ลองลองเอา กระดาษมาทดดูนะสุดท้ายเราจะได้ สี่ส่วนสามนะครับ อันนี้คือตัวอย่างโจทย์สนุกสนุกสำหรับ เรื่องของ K method นะครับอย่าลืมนะครับ K method นี้ คือโจทย์ทำนองที่มีตัวแปรหลายตัวและตัวแปรแต่ละตัวเชื่อมด้วยเครื่องหมายเท่ากับ นะ สำหรับวันนี้ก็ เป็นคณิตศาสตร์ระดับประถมนะครับคิดว่า โจทย์คลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ก็ช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ